สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับรู้จะเกมมากขึ้นเมผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Houston We Have A Dolphin
Have you any idea why?
เกมนี้ครับก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ จากร้านมีนบุ๊กนั่นเองนะครับผมถ้าใครสนใจหาเกมอะไรอยู่ก็สามารถเข้าไปดูใน Shopee หรือว่าในเฟซ Facebook ของ Mean Book ก็ได้นะครับผมซึ่งจะมีเกมเยอะแยะมากมายเลยรวมถึงเกมนี้ด้วยนะครับอ่า Houston We Have a Dolphin ครับก็มาจากค่ายนี้ครับ ซึ่งเป็นค่ายเดียวกับเกม Soviet Kitchen ที่เพิ่งรีวิวไปนะครับผมซึ่งจะเป็นเกมที่เราจะต้องเล่นคู่กับแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนว Hidden Identity แนว Party Bluffing อะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้างครับผม นี่เป็น setup แบบเล่น ห้า คนนะครับผมแต่ละคนจะได้แบชทีมของตัวเองเนี่ยผมเป็นทีม Rainbow by Force นะ Beyond by Force นะครับ ทีม White Wormhole ไอ้หนอนขาวอะไรอย่างนี้นะครับผมทีม Pink Pluto อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่ละคนจะได้แจกการ์ดคนละสามใบ ซึ่งการ์ดเนี่ยใครจะแจกได้ใบอะไรเนี่ยมาเราจะต้องใช้แอปพลิเคชันครับโดยที่ว่าผมขอไม่ได้เข้าแอปให้ดูแล้วกันนะผมขี้เกียจนะครับผมคือแอปมันแอปมันจะมีบทบรรยายอะไรเยอะแยะเลยนะครับขอรวบรัดให้ดูแล้วกัน โดยที่ครับเราจะการ์ดทั้งยี่สิบใบยี่สิบสี่ใบมาสแกนสแกนตรงกล้องสแกนเสร็จปุ๊บแอปจะบอกว่าใบเนี้ยให้ทีมไหนสแกนให้ครบยี่สิบสี่ใบครับแต่ละคนก็จะได้การ์ดคนละสามใบแล้วก็จะมีบางใบที่ต้องทิ้งแล้วก็บางใบอยู่ที่โมดูลที่หนึ่ง สอง สามนั่นเองเป้าหมายของเราคืออะไรเป้าหมายของเราคือซ่อมทั้งโมดูลสามอันนี้ครับซ่อมเสร็จปุ๊บ restart ยานแล้วก็สามารถออกยานได้แล้วเราก็จะชนะเกมไปนะครับเหมือนเราช่วยกันซ่อมยานนั่นแหละแต่ว่าครับในนี้จะมีคนเป็น dolphin อยู่ด้วยอ่าเป็นเหมือนแบบคนทรยศอ่ะคนนั้นเขาต้องการให้ยานนี่ลอยเทงเต้งครับไม่สามารถใช้ได้อะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเขาเอ่อเขาสามารถไล่มนุษย์ออกไปให้หมดเลยเหลือเขาคนเดียวก็ชนะ หรือว่าทำให้ยานน่ะดูตัดพลังงานออกเขาก็ชนะเช่นเดียวกันนะครับผมอ่านี่ก็คืออีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมเริ่มมาครับใครได้การ์ดกัปตันก็จะต้องเปิดไว้ข้างหน้าตัวเองนี่ผมได้การ์ดกัปตันกลูนะครับก็จะเปิดไว้งี้อ่าให้รู้ว่าผมเป็นกัปตันครับผมอ่าโดยที่ครับเดี๋ยวในนี้มันจะบอกเอ้ยมาเราจะมาซ่อมโมดูลหนึ่งก่อนนะครับผมเราก็จะเริ่มกัปตันเนี่ยจะเรียกทีมทีมหนึ่งเพื่อให้ไปซ่อมโมดูลหนึ่งนะครับจะเรียกสมมติเอ้ยทีม White Wormhole ไปซ่อมโมดูลหน่อยสิอ่าลงการ์ดเบอร์ A นะครับวิธีซ่อมโมดูลครับซ่อมยังไงมาดูกันเดี๋ยวมันนะ นี่นะครับผมคือการ์ดเนี่ยมันจะมีไอคอนอยู่ด้านบนเนี่ยเดี๋ยวเอาการ์ดตัวอย่างให้ดูอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็น engineer ทางซ้าย engineer ทางซ้ายโอ้โหนี่ซ้ายหมดเลยเว้ยหรือเนี่ยตัวกัปตันกรูเองเนี่ยเป็น engineer ทางขวานะครับ อ่าวิธีซ่อมโมดูลครับต้องทำให้ได้อย่างนี้ครับ คือเป็น engineer อยู่ระหว่างข้างแล้วก็มีฮีโร่อยู่ตรงกลางนะครับสัญลักษณ์นี้คือฮีโร่นะครับ แล้วโมดูลก็จะสามารถซ่อมสำเร็จแต่ฮีโร่ตัวนี้จะต้องตายหายไปเลยนะครับ เหมือนคนนี้ยอมสละชีวิตเพื่อเข้าไปในสูญญากาศอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อซ่อมให้พวกเราอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็นอกจากนั้นมันยังยังมีพวกแบบว่าเฮ้ยการ์ดใบนี้ที่สามารถทำให้ดูตัวละครด้านขวาได้นะครับเพราะการ์ดแต่ละใบที่ลงเนี่ยมันจะคว่ำไว้รวมถึงมีการ์ด dolphin หรือปลาโลมาที่จะฆ่าการ์ดคนอื่นได้ด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกการ์ดแต่ละใบลงแล้วคว่ำไว้เหมือนอวารอนน่ะซึ่งเราจะไม่รู้เลยครับว่าคนนั้นลงอะไรมานะครับผมอ่ะบอก White Wormhole ไปลงเบอร์ A นะครับต้องการจะซ่อมโมดูลอ่ะ White Wormhole ก็ A นี่เลยลง ลงอะไรดีวะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดตัว White Wormhole นี่เขาเป็น dolphin ครับเขาลงนี่ก่อนเขาก็จะบอกเอ้ยเนี่ยเราลง engineer มานะครับต่อไป White Wormhole ก็จะเรียกทีมต่อไป สมมติเขาเรียกอะ Pink Pluto อ่ะลงใบหนึ่งนะครับ Pink Pluto ก็จะเลือกครับอ่าเขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยเรามีฮีโร่นะเรามีฮีโร่อ่าแล้วเวลาลงเนี่ยก็สแกนปุ๊บแล้วเดี๋ยวแอปก็จะบอกให้ลงตรงนี้คือแอปจะรับรู้แล้วว่าตำแหน่ง B คือใบอะไรนะครับต่อไปเขาก็เรียกเรียกเรียกทีมเก่าอ่าเขาเรียกกลับมาทีมเก่าเรียก White Wormhole นะครับก็คือมันเรียกคนเดิมได้ คนนี้ก็จะไปต่อครับด้วยการ์ดสองใบอ่า อันนี้ดีไหมวะรีบเปิดตัวเลยนะอ่ะสมมติเขาเอาอันนี้แล้วกันเขาอันนี้ปั๊บนะเรียบร้อยนะครับเนี่ยอันนี้คือมี engineer คืออันนี้ engineer เนี้ยดีหน่อยมันไปได้สองทางเลย แต่มันจะมีบาง engineer ครับที่แบบไปได้ทางเดียวอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยได้โอเค เพราะว่ามันไปทางลูกศรสีฟ้า เพราะมันจะต้องมันจะต้องชี้เข้าฮีโร่หมดเลยแบบเนี้ยต้องเป็นลูกศรสีแดงลูกศรสีฟ้าแล้วชี้เข้าฮีโร่ถึงจะสำเร็จครั้งแรกนะครับผมอ่าเนี่ยก็คือทีนี้ก็เลยลงนี้ไปพอนี้ได้สองลูกศรปั๊บอ่ะเสร็จแล้วแอปก็จะบอกครับว่าเอ้ยการซ่อมอ่ะสำเร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เอาฮีโร่นี้ทิ้งไปอ่ามันก็บอกให้เปิดฮีโร่นะครับปุ๊บอ่าและสองตรงนี้มันจะไม่เปิดแล้วก็ให้เอาฮีโร่นี้ทิ้งไปเสร็จแล้วก็ให้ทีมเนี้ยเอาการ์ดกลับอ่าทีมนี้เอาการ์ดกลับนะครับผมอ่ามันจะบอกในแอปจะบอกหมดเลยเพราะแอปมันรู้ไงว่าใครลงตำแหน่งไหนนะครับผมเสร็จแล้วครับอ่าคนที่เป็นฮีโร่เนี่ยที่เข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเลือกว่าเฮ้ยเขาเขาจะเอาสาม panic token คืออันนี้อ่าสาม panic token หรือเขาจะเอาการ์ดเพิ่มอ่าสมมติคนที่เป็นฮีโร่เมื่อกี้เขาขอเอาการ์ดเพิ่มแล้วกันซึ่งคนที่ส่งฮีโร่ไปคือ Pink Pluto ครับเขาได้การ์ดเพิ่มมาแล้วนี่ อ่าเรียบร้อยครับเนี่ยอันนี้โมดูลแรกซ่อมสำเร็จแล้วนะครับแต่พอซ่อมเสร็จปุ๊บต่อไปจะเป็นกัปตัน phase ครับกัปตัน phase จะเป็นแบบว่าอ่าทางกัปตันจะเปิดโหวตว่าจะไล่ใครนะครับอ่าโหวตว่าเราจะไล่ใครหรือว่าจะโหวต restart ship restart ship คืออะไร คือถ้าเกิดว่าโมดูลซ่อมเสร็จสามอันแล้วเนี่ยเราก็จะ restart ship แล้วก็ชนะไปด้วยกันนะครับผมอ่าหรือหรือจะโหวตเพื่อ abandon ship อ่าเหมือนทำให้ยานเนี่ยถูกลอยเทงเต้งแล้วทุกคนตายหมดนะครับ ซึ่งถ้ากัปตันเนี่ยเป็นเป็น dolphin อ่ะเป็นปลาทีมปลาโลมาก็น่าอาจจะทำอย่างนั้นไปนะครับผมอ่ะสมมติกัปตันบอกว่าเอ้ย ขอโหวต ลืมไปโทษที พอเสร็จแล้วเนี่ยทีมไหนไม่มีส่วนร่วมจะได้ panic token ไปคนละอันด้วย เมื่อกี้ทีมนี้ก็ไม่ได้ลงการ์ดก็ได้หนึ่งใบหนึ่งอันทีนี้หนึ่งอันทีนี้หนึ่งอันนะครับอ่ากัปตันโหวตครับกัปตันบอกว่าขอโหวตไล่ทีมมินมูนนะครับผมแปลว่าทีมมินมูนเนี่ยต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะครับผมการ์ดเขาก็จะน้อยลงนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดหมดแล้วเนี่ยก็จะออกจากเกมเลยนะครับพอกัปตันเปิดโหวตปุ๊บเนี่ยทุกคนจะต้องโหวตครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับโดยการกำ panic token แล้วแบพร้อมกัน ถ้ากำแล้วแบแล้วออกมา panic มันมี สี่ หรือมากกว่ามันขึ้นอยู่กับ player ด้วยนะนะครับถ้ามี สี่ หรือมากกว่ากัปตันจะโดนขัดครับไอ้นี่จะไม่โดนไล่แต่ถ้ามีน้อยกว่านั้นไอ้นี่โดนไล่แน่นอนเพราะฉะนั้นทีมนี้เขาจะกำเต็มอยู่แล้วเขาไม่อยากโดนไล่เขาก็กำเต็มเลยก็คืออยู่ว่าคนอื่นจะมีใครช่วยคนนี้ไหมนะครับผมหากหากคนนี้กำเต็มคนเดียวแล้วคนอื่นกำโบเงี้ยก็คือเขาก็โดนไล่อยู่ดี อันนี้ก็ทิ้งไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคนอื่นกำช่วยปั๊บปั๊บออกมาเป็นประมาณนี้นะครับก็คือ สี่ หรือมากกว่าเนี่ยอันนี้ทิ้งไปก่อนถูกไหมกัปตันจะโดนเปลี่ยนทันทีครับผมก็คือว่าเหมือนแบบ เหมือนแบบกัปตันโดนแบบคนไม่เชื่อฟังนะครับและคนที่กำอันนี้ได้เยอะสุดจะได้เป็นกัปตันในรอบต่อไปนะครับเวลาเป็นกัปตันในรอบต่อไปก็จะนี้ไปวางปุ๊บอ่านี่ก็ขึ้นมือไปแล้วชึบอ่าคนนี้เป็นกัปตันนะครับผมแล้วก็เริ่มรอบต่อไปครับในการซ่อมโมดูลสองจะเริ่มที่กัปตันก่อนกัปตันจะ call ทีมหนึ่งออกมาวางที่จุด A อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ทำเหมือนเดิมอ่ะพยายามทำให้เป็น pattern สาม pattern แบบเมื่อกี้นะครับผมแต่ความจริงเนี่ยมันจะมีบางครั้งเป็นอีเวนท์ที่ทำให้แบบเอ้ยมีการ์ดโดนฆ่าด้วยนะคนอื่นก็จะงงเฮ้ยสรุปการ์ดที่มันโดนฆ่าไปเนี่ยเป็นเพราะ dolphin หรือเป็นเพราะไอไอดาวตกนะครับผมเพราะเราจะไม่รู้ไงอ่ะเดี๋ยวมาดู example ไหมการ์ดโดนฆ่าสมมติกับอ่าอันนี้เขามั่นไว้ใจทีม White Wormhole บอกเอ้ย White Wormhole ไปก่อนเลย White Wormhole มาวะกูอยากจะฆ่าคนนะครับเดี๋ยวนี้มันจะฆ่าตรงช่องสีแดงเพราะนั้นมันจะฆ่าตัวนี้นะครับอ่า White Wormhole วางเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ตา White Wormhole ก็เรียกต่อ White Wormhole ยังมั่นใจใน Pink Pluto ไอ้ Pink Pluto ไป Pink Pluto นะครับ Pink Pluto ก็มาแล้ว Pink Pluto บอกเฮ้ยเรามีฮีโร่นะครับอ่าคือเราเราจะลงฮีโร่ความจริงเราห้ามบอกการ์ดในมือนะว่าเรามีอะไรบ้างเกมนี้ แต่บอกได้ว่าเฮ้ยเราเรามีเราจะลงอะไร เพราะว่าเพื่อนเขาเรียกอะไรเพื่อนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะนี้บอกได้แหละว่าการ์ดมีอะไรแต่ว่าห้ามอ่านชื่อนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันจะโกงนะครับอ่ะทีม Pink Pluto บอกอ่ะงั้น call กัปตันกลับเอาทีมมินมูนไปบ้างนะครับทีมมินมูนก็แน่นอนครับต้องเล่น engineer ที่เป็นสีฟ้านะครับเขาก็เล่นใบนี้มาปั๊บอ่ะเสร็จแล้วอย่าลืมนะก่อนลงก็สแกนแอปก่อนแอปก็จะ generate ดูว่าเกิดอะไรขึ้นแอปบอกว่าตอนนี้ fail ครับล้มเหลวซ่อมไม่ได้นะครับแล้วมีตัวนี้ตายนะครับตัวนี้ก็จะทิ้งไป คนก็จะงงแล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคือเราเราเราซ่อมเต็มที่หรือว่ามันอีเวนต์มันดวงมันเกิดดาวตกตกใส่อะไรเงี้ยแต่ความจริงเนี่ยแล้วเขาก็บอกให้ A by A เนี่ยอ่ะทีมทีม White Wormhole เอาไป A คืนอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็น dolphin เนี่ยมันฆ่าตัวนี้ไป แล้วก็อันนี้เอาคืนนะครับผมคนก็จะไม่รู้แล้วคนก็จะคิดแล้วว่าเฮ้ยทีม ไอ้ Pink Pluto เนี่ยเอ้ยอันนี้ Mint Moon อ่ะคนก็จะคิดแล้วเฮ้ยไม่ทีม Mint Moon ก็ทีม White Wormhole เนี่ยอาจจะเล่น Dolphin เพื่อฆ่าใบนี้ เพราะ Dolphin นะครับมันไม่ได้ฆ่ามันไม่ได้มีแค่ใบที่ฆ่าทางทางสีแดงอย่างเดียว มันมีใบที่ฆ่าทางสีฟ้าด้วยนี่ผมเอาไว้ตรงนี้นะครับนี่ฆ่าทางสีฟ้าด้วย คืออันนี้คืออะไรคือแบบว่าเวลาเราแก้ปลดปลดโมดูลได้อะแล้วเขาเลือกที่จะจั่วใบนี้เขาก็จะกลายเป็นทีม Dolphin คนที่สองอ่าทีม Dolphin อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะครับผมขึ้นอยู่กับแอปมันจะสุ่มให้เลยนะครับและเราก็ไม่รู้ด้วยว่า Dolphin ที่มีอยู่อะเป็นแบบค่าทางซ้ายหรือค่าทางขวานะครับผมก็คนก็จะเริ่มเถียงกันแล้วเฮ้ยสองคนนี้แน่นอนอะไรเงี้ยนะครับเสร็จแล้วปุ๊บก็เหมือนเดิมครับกัปตันเปิดโหวตว่าจะไล่ใครนะครับผมหรือจะ float ship นะคือทำให้ยานลอยเทงลอยเท่งเต้งไป ซึ่งซึ่งเหมือนเดิมครับคนที่เมื่อกี้ไม่ได้มีส่วนร่วมก็ได้เนี่ยคนละหนึ่งอันอันนี้มีเยอะละแน่นอนเดี๋ยวเตรียมขัดกัปตันถ้าเขาอยากเป็นกัปตันเองอ่าแล้วก็นี่แล้วก็ Pink Pluto ได้หนึ่งอันนะครับผมเนี่ยเราเล่นเงี้ยไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะซ่อมเสร็จสามอันแล้วกัปตันโหวตในการ restart ship และสำเร็จอ่าเพราะว่าเดี๋ยวทีม Dolphin ก็ต้องพยายามแบบขัดไม่ให้สำเร็จอยู่แล้วนะครับเพื่อเพื่อที่เขาจะเล่นต่อแล้วก็ฆ่าคนต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าสำเร็จก็จะรอดไปได้หมดนะครับหรือหรือเล่นไปเรื่อยๆอ่าจนกว่าคนจะโดนไล่ออกหมดแล้วเหลือแต่ Dolphin หรือเล่นไปเรื่อยๆจน Dolphin โดนไล่นะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ Dolphin เนี่ยโดนทิ้งการ์ดจนหมดเลยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็น Dolphin อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวแอปมันจะบอกเองครับว่าว่าสุดท้ายแล้วทีม Dolphin แพ้อะไรก็ว่าไป เพราะเวลาทิ้งเนี่ยมันทิ้งคว่ำไง ไม่มีใครรู้ว่าเราทิ้งอะไรไปบ้างนะครับผมก็คือเกมนี้แอปมันจะช่วยเราทั้งหมดเลย ก็เป็นเกมแนว bluffing อารมณ์เหมือนเล่น Avalon เลยนะครับ แต่ว่ามีแอปในการช่วยเหลือ แล้วก็ตอนนี้มันไม่ได้แค่เปิดแค่ success หรือ fail แล้ว มันขึ้นอยู่กับ pattern ที่เราวางแล้วว่าเราจะวางยังไงให้มันสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ ก็มีอะไรให้วิเคราะห์นั่นแหละประมาณนั้นนะครับผมอ่ะเนี่ยเนี่ยก็คือทั้งหมดแล้วนะครับของอ่า Houston We Have A Dolphin นะครับ แต่ว่าความจริงเนี่ยมันจะมีตัวเสริมด้วยนะ พวกการ์ดฮีโร่ที่มีความสามารถพิเศษต่างๆ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ขอละไว้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้น่าจะเพิ่มมาให้กับตัว Kickstarter เท่านั้นนะครับผม แต่ตอนนี้เกมที่เกมนี้ที่มีขายอยู่ในร้านมินบุ๊กก็เป็นตัว Kickstarter ก็ลองไปหาดูได้นะครับ แต่เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม ก่อนอื่นครับมาบอกข้อเสียที่เห็นได้ชัดก่อนเลยนะครับ ผมพูดไม่ผิดครับ ก็คือว่าก่อนที่เราจะเล่นเนี่ยเราต้องสแกนการ์ดทั้ง ยี่สิบสี่ ใบ หูคือมันนานมากกว่าได้เล่น แล้วก็มันมันเหนื่อยมากยิ่งแบบว่าเอ้ยมือถือใครกล้องไม่ค่อยดีเงี้ยกว่าจะสแกนติดสแกนไปสแกนมาแล้วแบบการที่เราใส่ซองอ่ะบางทีมัน reflect ด้วยทำให้มันสแกนไม่ติดนะครับ เราก็ต้องแบบถอดซองมาสแกนอะไรเงี้ยแล้วค่อยยัดซองเข้าไปใหม่เนี่ยก็ลำบากมากก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ถือว่า setup ลำบากใช้ได้เลยนะครับผมแต่ก็แลกมาด้วยประสบการณ์ที่แปลกใหม่นะครับ ซึ่งนอกนั้นเนี่ยก็ดูจะเป็นข้อดีเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมอย่างแรกคือมันเป็นระบบเกมที่ หลายคนชอบอ่ะเป็นเกมขายตลาดได้อ่ะเพราะว่าคนอ่ะชอบเกม Avalon กันเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยพยายามที่จะหาเกมที่มาแทนที่ Avalon ได้ หรือว่าเกมที่มาเทียบเท่าเวลาที่เบื่อ Avalon แล้วเนี่ยเราจะได้ไปเล่นเกมนั้นได้อ่ะก็จะมีเกม Secret Hitler มาแล้วเกมหนึ่งนอกนั้นก็ยังแทบไม่มีแล้วนะครับก็มีเกมนี้แหละที่ทำมาแนวนั้นเลยแนวที่แบบเลือกคนไปทำภารกิจอ่ะแล้วก็มาดูว่าเขาเป็นพวกดีหรือพวกร้ายอะไรเงี้ยอ่าแต่เกมนี้จะมีจังหวะเปลี่ยนกลางคันด้วย แล้วก็จะมีการวิเคราะห์ด้วยอ่ะมีอะไรให้เราวิเคราะห์ไม่ใช่แค่แบบว่าเถียงกันเฉยๆว่าเฮ้ยมึงอะไรกูเห็นมึงมึงอะไรเงี้ยมึงอะไรเงี้ยมันไม่ได้แค่เถียงเฉยๆแต่เนี้ยเราต้องมาวิเคราะห์มากกว่า Avalon นิดหนึ่งนะครับรวมถึงการเล่นเนี่ยมีเทคนิคเยอะกว่า Avalon เพราะคำว่าเทคนิคเยอะกว่ามันมาด้วยทั้งข้อดีและข้อเสียนะในข้อเสียก็คือว่าผู้เล่นใหม่จะเล่นจะเข้าใจมันได้ยากอ่าเพราะมันสอนยากกว่า Avalon ใช้ได้เลยนะครับผมขนาดมีแอปช่วย run แล้ว แล้วก็แต่ข้อดีเนี่ยก็คือว่ามันการที่มีเทคนิคเยอะมันก็มีลูกเล่นเยอะอ่ามีการ negotiate กันมากขึ้น ไม่ใช่แค่เถียงกันว่าเฮ้ยมึงหรือเปล่าที่ทำให้ fail หรือมึงหรือเปล่าที่เป็นคนดีมึงหรือเปล่าที่เป็นเมอร์ลินอะไรเงี้ยมันมันมีเรื่องการเล่น action card มันมันคือเราได้ทำอะไรจริงๆ ไม่ได้แค่แบบโดนเลือกแล้วก็ใช้วางแค่ fail หรือ success อะไรแค่นั้นนะครับคือเราได้ทำอะไรจริงๆนะครับเกมนี้ก็ก็เป็นส่วน component อะไรก็ดีถือว่าดีงามมากๆเลยนะครับขัดอย่างเดียวแค่เรื่องแอปนี่แหละอีกอย่างหนึ่งครับที่ที่ผมรู้สึกว่าเป็นข้อเสียคือการสแกนเนี่ยมันช้า เพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ใช้ คิว อาร์ code เหมือนตอนที่ทำแอป Soviet Kitchen แต่เนี้ยมันสแกนเป็นรูปภาพครับ มันจะพยายาม generate รูปภาพว่ารูปภาพนี้คือตัวอะไร และมันก็จะ จัดการไปนะครับผมอ่าก็ทำให้แบบบางทีมันมันติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วบางทีต้องแบบวางค้างไว้แบบหาแบบจุดโฟกัสให้กล้องอะไรเงี้ยกว่ามันจะสแกนติดพอติดปึ้งมันจะขึ้นปึ้งแล้วครับบอกให้การเนี่ยไปวางตรงนู้นตรงนี้สำหรับใครที่ไม่ค่อยชอบการที่ต้องคอยสแกนคอยรอแบบทำให้ flow เกมมันเสียเกมนี้คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่หาประสบการณ์แปลกใหม่อยู่อ่าใครที่ชอบแนว Avalon อยู่แล้ว เป็นทุนเดิมนะครับผมและอยากจะหาเกมที่แบบว่าเฮ้ยมันได้ feeling เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนะครับก็อย่างที่เห็นเกมนี้มันมีแบ่ง phase แบ่งอะไรด้วยนะครับมีกัปตันโหวตมีการลงไปทำภารกิจอ่าแล้วก็มีกัปตันมาโหวตว่าจะไล่ใครออกอะไรเงี้ยครับมันมีมันมีตรงนี้ด้วยที่แบบว่ามันเหมือนอารมณ์ Avalon ผสม Werewolf นะครับผมคุณก็อาจจะชอบเกมนี้ก็ได้ แต่ว่าเสียงเดียวจริงกลายเป็นว่าผมเนี่ยต้องให้เกมนี้เป็นเกมที่ดีครับก็เกือบที่จะ recommend แล้วปกติแล้วเกมไหนที่เทียบเท่า Avalon ได้เนี่ยผม recommend แน่นอนเพราะว่า Avalon เป็นเกมหนึ่งที่หาอะไรเข้ามาเทียบเคียงยากจริงครับ ก็ตามนั้นครับ Houston We Have A Dolphin นะครับ Zemaki Gaming ขอให้เป็นเกมที่ดีนะครับผมก็ใครที่ชอบครับก็ลองไปหาดูได้ใน Mean Book นะครับ น่าจะยังเหลืออยู่นะครับ เป็นเวอร์ชัน Kickstarter ด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็สามารถสนับสนุนผมได้ด้วยการปุ่มสมัครอยู่ด้านล่างตอนนี้อาจจะหายไปอยู่นะครับ ผมโดน ผมโดนมัน pause ไว้อยู่เพราะว่าผมไม่ได้ไปยืนยันตัวตนสักที คือเพราะว่าผมใส่ที่อยู่ผิดอะพอผมใส่ที่อยู่ผิดปุ๊บมันก็ส่งไปรษณีย์มาให้ผมไม่ได้ส่งพินมาไม่ได้ก็เลยยืนยันตัวตนไม่ได้ก็พูดง่ายๆคือเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยยังค้างอยู่ใน YouTube เลยผมยังไม่ได้เอามาใช้ได้สักทีเลยตอนนี้ก็คือแบบ หนักมากนะที่จะได้แบบมีเงินมาหมุนในช่องอะไรเงี้ยมีเงินมาหมุนใช้เองนี่แหละนะครับผมในการซื้อเกมต่างๆหรือว่าในการที่แบบใช้ชีวิตประจำวันเพราะว่าตอนนี้ร้านเก่าผมปิดแล้วพอร้านใหม่มาเปิดอีกทำเลนึงเนี่ยลูกค้าไม่ได้มีประจำเหมือนเหมือนแต่ก่อนนะครับผมทำให้ ก็ต้องไปหารับจ็อบงานนอกเอาส่วนเงินที่จาก YouTube เนี่ยก็แทบไม่ได้เลยเลยยังไม่ได้สักบาทเลยดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวต้องรอรอน่าจะเดือนหน้าให้มันส่งมาให้ใหม่นะครับผมตอนนี้กรอกที่อยู่เสร็จถูกเรียบร้อยแล้วโอ้ตอนนี้ก็งงเอ๊ะตั้งนานทำไมไม่ส่งมาทีอ๋อกรอกที่อยู่ผิดนะครับผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์อีกทีนะครับมีนบุ๊กนะครับขอบคุณที่สนับสนุนผมนะครับร้านมีนบุ๊กทำให้ผม มีกินมีใช้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม